ขบวนสองสองสองหกหนึ่งนะครับรอบที่สองหนึ่งของจริงแล้วนะครับกรุงเทพสวนสดปฏิพัฒน์นะครับจะผ่านจุดตัดด้านใต้นะครับ ตัดจุดตัดด้านใต้สถานีอ้าวมันฝ่าไฟแดงกันเลยเอาเอา อย่าฝ่ากันสิเพ่เพ่ไฟแดงเอา อ้าวพอพอรถมันหยุดมันไปกันเลยโอ้ย อ่ะช่างมันแบบนั้นไม่ใช่ลงเราครับ มาดูกันนะครับรถธรรมดาที่สองหนึ่งนะครับกรุงเทพปลายทางสวนสนปฏิพัฒน์นะครับไปจอดตลิ่งชันนะครับนี่สิบโมงสิบเจ็ดแล้วนะครับจอดตลิ่งชันนาน นานมากนะฮะ ไอเราก็ต้องสองหนึ่งจะมาก่อนสามแปดมาสวนสักกันนะครับเรามาดูกันนะครับ มาแล้วนะครับ โอ้วันนี้ใช้ จี เอ มาเลยนะ จี เอ สี่ห้าห้าหกนะครับ ผ่านประแจนะครับเข้าสู่โค้งตลิ่งชันนะครับ ไปแล้ว โดเร่งเครื่องนะครับช้ามากเลยนะโอเคไปแล้วนะเดี๋ยวจอดศาลาธรรมศพและศาลายานะเดี๋ยวผ่านบ้านฉิมพีและพุทธมณฑลสายสองไปที่ต่อไปนะครับ โอ้เร่งเครื่องแหละเร่งเครื่องหนักมากเลยนะ โอ้โหเดี๋ยวนะไปละไปแรงด้วย ไปแรงเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ